Had too much time to think, so leave me alone.
ค่ะและตอนนี้นะคะ ผักสดๆนะคะ ก็อยู่ตรงหน้าแพมแล้วค่ะ แล้วก็พี่อ้อมก็ได้จัดใส่จานไว้สวยงามมากๆเลย พี่อ้อมคะมีผักอะไรบ้างเอ่ย
ค่ะ อ๋อส้มตำก็แน่นอนเราก็ใส่มะละกอนะคะเพิ่มสีสันด้วยการใส่แครอทเล็กน้อยนะคะแล้วก็อันนี้เรียกว่าดอกขจรสโหนอันนี้
ค่ะ สโหน นี่ค่ะ อ๋อค่ะจำผิด <chuckles>
<laughs> เกือบถูกเกือบถูก ขจรสโหน
จอน
อันนี้ที่เมื่อกี้เราไปเก็บมาอัญชันอันนี้เรียกดอกชมจันทร์นะคะ
ค่ะ อัญชัน อ๋อดอกชมจันทร์
ถั่วฝักยาวอันนี้พวงชมพู
โอ้
ค่ะ
ไม่น่าเชื่อเลยว่าก็ทานได้เหมือนกัน
แล้วก็มะเขือเทศนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
เอาล่ะแล้วก็เครื่องปรุงมีอะไรบ้างคะ
เครื่องปรุงก็พริกใช่ไหมคะส้มตำก็ต้องมีพริกมีกระเทียมมะนาวเราใช้ซีอิ๊วขาวแทนน้ำปลานะคะสำหรับคนที่ทานมังสวิรัติจะได้ทานได้ด้วย
ผม อ๋อค่ะ
แล้วก็เป็นน้ำตาลมะพร้าว
ค่ะ
ค่ะนิดหน่อย
แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มกันยังไงดีคะพี่อ้อม
จริงๆก็ง่ายๆค่ะอาหารแบบของเราอย่างที่พี่บอกก็คือ1เราทานผักที่มีในฤดูกาลนะคะ
ค่ะ
แล้วก็วิธีปรุงก็ง่ายๆไม่มีอะไรยุ่งยากไม่ต้องใช้ความร้อนมากไม่ต้องใช้สารปรุงแต่งมากนะคะแต่ว่าเพื่อให้น้ำตาลเขาละลายเราก็ผสม
ค่ะ ใส่น้ำตาลลงไปก่อน
น้ำตาลก่อนนิดหนึ่งแล้วก็ ไม่แนะนำรสหวานเพราะฉะนั้นเราใส่นิดหน่อยให้เขามีรสชาติก็พอ
ค่ะ แค่พอแบบ
ใช่
ปกติพี่อ้อมเป็นคนชอบทำอาหารไหมคะ
ชอบทำอาหารค่ะแต่ว่ามีอยู่พักหนึ่งของชีวิตที่ก็เหมือนคนทั่วไปคือไม่มีเวลาทำใช่แต่ว่าโชคดีว่าพื้นฐานแล้วเป็นคนชอบทำ
ไม่ทำค่ะ อืม
อืม แล้วก็ชอบทานด้วย
แล้วแบบ เมนูต่างๆที่อยู่ในร้านพี่อ้อมเป็นคนคิดเองเปล่าคะ
ช่วยกันค่ะช่วยกันกับทีมงานมันก็เกิดจะเกิดจากว่าเอ๊ะเราอยากทานอะไรบ้างแล้วก็เมื่อก่อนนี้เราเคยทานอะไรแล้วอร่อยแต่ว่าปัจจุบันเนี้ยเนื่องจากเรามีข้อจำกัดในเรื่องของวัตถุดิบมากเพราะฉะนั้นมันก็จะมีความท้าทายในการเอาสูตรอาหารที่เราเคยทานเนี่ยมาพัฒนาให้สามารถทำได้โดยใช้วัตถุดิบเพียงแค่ที่เรามี
ค่ะ
อย่างเงี้ย
ก็สนุกดีนะคะแบบ
สนุกมากสนุกมากแล้วก็
ดัดแปลงเมนูอาหารเรื่อย
อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเนื่องจากเราส่งเสริมเกษตรที่เขาเป็นเกษตรพื้นบ้านใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเขามีผักอะไรถ้าเราไม่รู้จักเราก็รับมาแล้วมาคิดว่าเอ้ยทำอะไรทานได้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ แล้วพี่ออมไปรู้จักกับเกษตรกรเหล่านี้ได้ยังไงคะ
ก็จริงๆพอพี่เริ่มสนใจเรื่องพวกเนี้ยค่ะเราก็จริงๆแล้ว background พี่เป็นวิศวะสิ่งแวดล้อมนั้นเมื่อก่อนพี่ก็จะทำงานให้องค์กรที่เป็นองค์กรสิ่งแวดล้อมล่าสุดก็เป็นที่ปรึกษาให้ตาวิเศษ
หุยเหมาะ
เราก็มีโอกาสได้ออกไปพบเจอคนอยู่บ้างได้ฟังภูมิปัญญาชาวบ้านบ้างอะไรอย่างเงี้ย
คือทุกอย่างแบบลงตัวมากเลยที่จะให้พี่อ้อมทำครัวใส่ใจ
แต่ว่า ก็ไม่นะเพราะว่าจริงๆแล้วพี่ก็รู้สึกมาตลอดว่าสิ่งที่เราเรียนมาจริงๆแล้วมันก็ไปเอื้อกับระบบอุตสาหกรรมมากกว่าพี่จบวิศวะสิ่งแวดล้อมอะค่ะ
ค่ะ แต่ว่าพี่อ้อมก็มีความรักในธรรมชาติ
อืมคือพี่มองว่าจริงๆแล้วคนเราถ้าทำตั้งแต่ป้องกันมันง่ายกว่า
ดีกว่าไปแก้ตรงปลายน้ำพี่อ้อมคะแล้วแบบเมนูอะไรของครัวใส่ใจที่แบบยอดฮิตเลยใครก็ต้องมาสั่งมาทาน
ไปแก้ตรงปลายใช่ เมนูเด็ดก็คือน้ำพริกปลาทูที่เราใช้พวกสมุนไพรพื้นบ้านแล้วก็
อืม
ทานกับผักพื้นบ้านชนิดต่างๆอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะโอ้ยน่าทานมากเลยอ่ะ
อืม
แค่คิดก็แบบอร่อย
เดี๋ยวน้องแพมต้องช่วยปรุงเอารสชาติที่ชอบ
ชอบใช่ไหมคะ ปกติหนูเป็นคนแบบ ทานกลางๆเลยค่ะไม่จัดค่ะ
จัดไหม เนี่ยค่ะคือทานแค่นี้เราก็สดชื่นแล้วเนาะ
อุ๊ยหน้าตาน่าทาน ค่ะ
แล้วก็พี่จะบอกเสมอว่าคนที่จะทานอาหารสุขภาพเนี่ยต้องเริ่มทานจากความคิดก่อนคือต้องเปลี่ยนความคิดก่อนรู้ว่าเราทานทำไมทานเพื่ออะไร
อืม ไม่งั้นจะฝืนใจ
ไม่ใช่เริ่มที่ลิ้นเพราะถ้าเริ่มที่ลิ้นใครๆก็อยากจะทานอาหารที่มันรสชาติจัดจ้านอร่อย
อืม อร่อย
แล้วพอเราเริ่มจากที่ความคิดได้แล้วเนี่ยพี่ก็จะบอกน้องๆทีมงานเสมอว่าเนื่องจากวัตถุดิบเรามันจำกัดนะ
ค่ะ
รสชาติเราก็จำกัดเพราะฉะนั้นเราช่วยคนทานนิดนึงโดยการให้เขาได้ทานอาหารตา คือจัดให้มันสวยงามน่าทานอะไรอย่างเงี้ยนั้นความรู้สึกเขาก็จะดีเวลาเข้าปากแล้วมันก็จะรู้สึกดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
สวยงาม อืม หนูว่า โอเคค่ะ
โอ้แล้วใช่ไหมเค็มอีกนิดนึงไหม หรือเค็มแล้ว
หนูว่าเค็มแล้วค่ะพี่อ้อม
เค็มแล้วนะโอเค
อืม
แล้วก็รสชาติของดอกไม้แต่ละชนิดมันก็จะต่างๆกันไปอืม
อร่อยมาก กรอบมากเลยอ่ะ
อืม
ชิมอีกจะน่าเกลียดไหม
ได้ <laughs> ให้แน่ใจ
ค่ะชิมอีกนิดนึงนะคะอร่อยอะค่ะ อืม
ถ้าได้แล้วเราใส่จานเลยนะคะ
โอเคค่ะพี่อ้อม
เห็นไหมคะไม่เห็นยากเลยใช่ไหม
ไม่ยากเลยไม่ต้องมีเวลาเยอะก็ทำได้ค่ะ
ใช่
ถ้าเกิดว่าหนูไม่มีเวลาแล้วแบบ หนูอยากทำแต่ว่าหนูไม่มีผักอะไรเงี้ยหนูมาซื้อผักที่นี่ได้ไหมคะ
ได้ค่ะต้องมาจีบครูทิพย์ก่อนนะ <laughs>
คุณทิพย์ยิ้มสดใสรออยู่ตรงนั้นเลยนะคะคุณผู้ชมคนไหนท่านไหนสนใจนะคะติดต่อคุณทิพย์ค่ะ
เป็นไงคะแค่มองด้วยตาก็ อร่อยแล้ว
กล้องนี้นะคะ น่าทานไหมคะ ฝีมือแพมเองค่ะ ไม่ใช่ ยืนให้กำลังใจพี่อ้อมค่ะ เอาละค่ะคุณผู้ชมก่อนที่ว่าเราจะมาชิมส้มตำนะคะ แบบจัดเต็มแพมก็มีเกร็ดความรู้ดีๆค่ะ เกี่ยวกับสารอาหารที่ร่างกายมนุษย์ควรได้รับในแต่ละวันค่ะ ถ้าอยากรู้ว่าจะมีสารอาหารอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมๆกันเลยค่ะ
ในแต่ละวันร่างกายของเราต้องการสารอาหารต่างๆ ดังนี้ค่ะ 1. โปรตีน โปรตีนเป็นส่วนประกอบหลักของทุกๆเซลล์ในร่างกาย แหล่งที่มาของสารอาหารประเภทนี้ได้แก่เนื้อสัตว์ ไข่ นม และถั่วต่างๆ และในแต่ละวันร่างกายของเราควรได้รับสารอาหารประเภทนี้ในปริมาณ 1 กรัมต่อน้ำหนักร่างกาย 1 กิโลกรัมค่ะ 2. คาร์โบไฮเดรต คาร์โบไฮเดรตเป็นสารที่ช่วยให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย แหล่งที่มาของสารอาหารประเภทนี้ได้แก่ข้าวแป้งน้ำตาล เผือกมัน ซึ่งในแต่ละวันร่างกายเราควรได้รับสารอาหารประเภทคาร์โบไฮเดรตเพียง 300-400 กรัมต่อวัน หากรับมากเกินความต้องการของร่างกาย คาร์โบไฮเดรตก็จะถูกเปลี่ยนไปเป็นไขมันและทำให้เกิดโรคอ้วนได้ค่ะ 3. เกลือแร่และแร่ธาตุ แหล่งที่มาของสารอาหารประเภทนี้ได้แก่ผักต่างๆ เกลือแร่ที่ร่างกายของเราต้องการนั้นแบ่งออกเป็น 2 ประเภทค่ะ คือเกลือแร่ที่คนต้องการในขนาดมากกว่าวันละ 100 มิลลิกรัม เช่น แคลเซียม ฟอสฟอรัส โพแทสเซียม และเกลือแร่ที่คนเราต้องการในขนาดเพียงวันละ 2-3 มิลลิกรัม เช่น ธาตุเหล็ก สังกะสี และไอโอดีนค่ะ 4. วิตามิน วิตามินเป็นสารอาหารที่ร่างกายต้องการในปริมาณน้อย แต่ก็ไม่สามารถขาดได้ เพราะวิตามินมีประโยชน์ในการช่วยบำรุงสุขภาพโดยรวมของร่างกาย แหล่งที่มาของสารอาหารประเภทนี้ก็ได้แก่ผลไม้ชนิดต่างๆ ค่ะ 5. ไขมัน ไขมันเป็นสารอาหารที่ได้มาจากพืชและสัตว์ ให้พลังงานและความอบอุ่นแก่ร่างกาย ร่างกายของเราในแต่ละวันควรได้รับไขมันเพียงร้อยละ 25-35 ของแคลอรี่ทั้งหมดที่ได้รับเท่านั้น
ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะก็เป็นช่วงเวลาที่แพมมีความสุขมากๆเลยค่ะ เพราะว่าจะได้ชิมส้มตำแบบว่าจัดเต็มค่ะ นี่อยู่ตรงหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมส้มตำฝีมือพี่อ้อมกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวหนูตักให้พี่อ้อมนะคะ ปกติพี่อ้อมทานรสชาติยังไงอะคะ
ก็ประมาณนี้แหละค่ะรสชาติ กลางๆ
กลางๆนะคะ
อืม
คนหน้าตาดีมักทานกลาง
ไม่เค็ม จริงๆแล้วอยากให้หลีกเลี่ยงเค็มกับหวานเป็นหลัก
ๆค่ะ
อืม
เพราะว่าอะไรอะคะพี่อ้อม
เพราะว่าเวลาเราทานอาหารรสเค็มเนี่ยทราบกันอยู่ทั่วไปอะว่าจริงๆแล้วไตเราจะทำงานหนักใช่ไหมคะแล้วก็น้ำตาลเนี่ยเป็นอาหารของเชื้อโรคหลายชนิดเลยแล้วก็คนถ้าเกิดว่าทานจนน้ำตาลมันเปลี่ยนไปเป็นไขมันแล้วมีไขมันสะสมเยอะแยะเนี่ยโรคต่างๆก็จะตามมา จริงๆแล้วอ้อมเชื่อว่าจริงๆหลายๆคนก็ทราบนะว่าอาหารที่ไม่ควรทานคือเค็มจัดหวานจัดแล้วก็มันเพียงแต่ว่าเราจะหักห้ามใจได้แค่ไหนเท่านั้นเอง
เพราะว่าความหวานเนี่ยเป็นอะไรที่แบบ น่ากลัวเพราะว่าคนหลายๆคนคือชอบทานอะไรที่มันหวานเพราะว่าจะคิดว่าอร่อย
อย่างเครื่องดื่มเนี่ยค่ะใส่น้ำตาลเยอะมากเลยอย่างเงี้ย
แต่ว่าต้องบอกว่าส้มตำของพี่อ้อมนะคะรสชาติแบบว่ากำลังดีเลยค่ะกลางๆทานได้ทุกเพศทุกวัยจริงๆ เดี๋ยวนะคะขอชิมนิดนึงนะคะ อืม ผักก็กรอบมากเลยค่ะงั้นขอทานผักที่เราเก็บมาสักนิดนึงนะคะ
ทานผักเก่งนะเนี่ย
ค่ะ คือตอนเด็กๆแม่หนูเล่าให้ฟังว่าหนูเป็นคนไม่ทานเลย
อืม
จนกระทั่งมีประกวดนางสาวไทยอะค่ะแม่บอกว่าอยากสวยแบบนั้นไหม
อืม อ๋อ
ถ้าอยากสวยต้องกินผักหลังจากนั้นหนูเป็นคนที่กินผักง่ายอะค่ะ <chuckles>
อืม อื มดีมาก
แม่รู้ว่าจะหลอกหนูยังไงค่ะ <chuckles> อร่อยค่ะโอ้โฮวันนี้ทานผักหลายสีมากๆเลยค่ะทำให้แพมนึกขึ้นมาได้ว่า ประโยชน์ของผักเนี่ยแต่ละสีไม่เหมือนกันด้วยค่ะอย่างเช่นผักสีแดงนะคะได้แก่มะเขือเทศพริกค่ะคุณผู้ชมคะผักเหล่านี้นะคะมาจากเม็ดสีในกลุ่มของไลโคฟีนค่ะซึ่งคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าผักเหล่านี้นะคะจะช่วยชะลอความเสื่อมของเซลล์ในร่างกายค่ะอีกทั้งนะคะยังลดการเกิดโรคหัวใจและก็เส้นเลือดในสมองอุดตันด้วยค่ะอย่างที่2ค่ะผักสีส้มแล้วก็สีเหลืองนะคะได้แก่ฟักทองนะคะแครอทแล้วก็ดอกสโหน่นี่เองค่ะคุณผู้ชมซึ่งผักเหล่านี้นะคะมาจากเม็ดสีกลุ่มแคโรทีนอยด์ค่ะซึ่งมีวิตามินซีและก็ A สูงมากเลยค่ะช่วยบำรุงนะคะสายตาแล้วก็ช่วยป้องกันไม่ให้เกิดโรคต้อกระจกค่ะต่อไปค่ะเป็นผักสีเขียวค่ะได้แก่ผักชนิดต่างๆที่มีสีเขียวนะคะผักชนิดเหล่านี้นะคะมาจากเม็ดสีที่เรียกว่าคลอโรฟิลค่ะซึ่งเม็ดสีคลอโรฟิลนี้นะช่วยป้องกันนะคะไม่ให้ DNA ถูกทำลายจนกลายเป็นเนื้อร้ายค่ะและที่สำคัญนะคะยังช่วยบำรุงหัวใจและก็หลอดเลือดให้แข็งแรงด้วยค่ะ และสุดท้ายค่ะผักสีขาวแล้วก็ผักสีน้ำตาลอ่อนนะคะผักเหล่านี้ค่ะจัดอยู่ในเม็ดสีของแอนโทไซยานินค่ะซึ่งได้แก่เห็ดกระเทียมนะคะหอมหัวใหญ่ค่ะซึ่งมีสรรพคุณนะคะในการช่วยป้องกันการเกิดเนื้องอกค่ะลดความดันโลหิตลดคอเลสเตอรอลแล้วก็ป้องกันโรคหัวใจด้วยค่ะ ทราบถึงประโยชน์ของผักแบบนี้แล้วนะคะคุณผู้ชมก็อย่าลืมทานผักกันเยอะๆนะคะพี่อ้อมคะถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทางบ้านที่ชมรายการอยู่แล้วอยากจะมาทานอาหารอร่อยๆแบบนี้เนี่ยมาได้ยังไงคะติดต่อมาทางช่องทางไหนบ้าง
จริงๆแล้วอ้อมแนะนำให้โทรมาก่อนนะคะ จะเข้าไปดูรายการอาหารในเว็บไซต์ใส่ใจก่อนก็ได้ เนื่องจากว่าอย่างที่เล่าให้ฟังว่าเราทำอาหารเป็นรายวันตามฤดูกาลนั้นลองเข้าไปดูก่อนว่าอาหารวันนั้นๆเนี่ยเราอยากทานไหมทานเป็นไหมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็โทรเข้ามานัดก็ได้ค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าหนูแบบ อยากจะมาถามอยากจะมาแบบขอล่วงหน้าว่าอุ๊ยอีก3วันข้างหน้าอยากทานเมนูนี้จะจัดให้ได้ไหมคะ
ต้องดูว่าช่วงนั้นมีไหมวัตถุดิบ
อ๋อ
อืมใช่
โอเคค่ะแล้ว
ค่ะ
หนูทราบมาว่ามีบริการส่งด้วยเป็นยังไงคะพี่อ้อม
ค่ะ จริงๆแล้วก็เพื่อตอบโจทย์คนเมืองค่ะอ้อมจะมีความรู้สึกว่ามื้อเช้ามื้อเย็นเรายังสามารถทำอาหารที่บ้านทานได้แต่มื้อกลางวันเนี่ยเป็นมื้อที่เราหาอาหารที่สะอาดปลอดภัยทานยากมากนะคะ
ค่ะ
อ้อมก็เลยทำเป็นเซตปิ่นโตขึ้นมาแล้วก็อย่างที่บอกเก็บความร้อนให้เรียบร้อยเพราะไม่อยากให้เอาไปอุ่นอีกทีนึง
อืมน่ารักมาก
แล้วก็ส่งไปถึงที่ออฟฟิศหรือส่งไปถึงที่บ้านเปิดมาก็คือทานได้เลย
แล้วอย่างงี้ปิ่นโตที่ว่าเนี่ยพี่อ้อมใส่ภาชนะอะไรยังไง
เป็นปิ่นโตญี่ปุ่นค่ะเก็บความร้อนเก็บได้6ชั่วโมง
โอ้โฮ
หรือบางท่านเขาก็เอาภาชนะมาเองอะไรเงี้ย
แล้วพอ อ๋ออย่างงี้นี่เองค่ะคุณผู้ชมต้องบอกว่าพอใส่ใจนี่ใส่ใจกระทั่งการทานการส่งนะคะถึงผู้รับจริงๆเลยค่ะ
ค่ะ
วันนี้แพมก็ต้องขอขอบคุณพี่อ้อมมากๆเลยที่ให้แพมนะคะได้มาถ่ายรายการที่ครัวใส่ใจแล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องผักนะคะแล้วก็อาหารคลีนค่ะต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ